สวัสดีครับ อยู่รักงานช่าง Channel นะครับ วันนี้มีการเขียนภาพไอโซเมตริก จากไม้ทีแล้วก็สามเหลี่ยมนะครับ เป็นพื้นฐานของการเขียนแบบ ให้ท่านผู้ชมได้มาดูกันนะครับ โดยเราจะมีโมเดลนะครับจากกล่องสีเขียวตัวนี้นะครับ เป็นโมเดลของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราใช้ไม้ทีกับสามเหลี่ยมเขียนโมเดลตัวนี้ขึ้นมา ก่อนอื่นเราต้องมาดูว่าโมเดลของเรานะครับ มีความกว้างความลึกนะครับ ขนาดเท่าไหร่นะครับ โมเดลตัวนี้ รูปทรงสามมิตินะครับ ก็จะมีความกว้างความสูงแล้วก็ความยาว แต่ละรูปนะครับ มีด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบน 3 ด้านเมื่อเขียนขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่กำหนดขนาดนะครับ ด้านหน้าอยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนซ้ายมือจะเป็นด้านข้าง ด้านบน ตัวบนก็จะเป็นภาพด้านบนนะครับ 3 ด้านเท่านั้นที่เราจะเขียน เรามาชมกันเลยครับ ลำดับแรกเราก็ใช้ไม้ทีลากเส้นแนวนอน 1 เส้น หลังจากนั้นก็ใช้สามเหลี่ยมนะครับ ลากเส้นแนวตั้งตัดกับเส้นแนวนอน แล้วก็กำหนดจุดตัดบริเวณเส้นแนวตั้งกับแนวนอนตัดกันไว้นะครับ จากนั้นให้ใช้สามเหลี่ยมลากเส้นเอียงมุม 30 องศาออกไปด้านข้างผ่านจุดแนวตัดจุดตัดเมื่อกี้นี้ครับ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา กำหนดความกว้าง ความสูง แล้วก็ความยาว ความสูง เราลากเส้นตรงขึ้นไปด้านบน ความกว้างเราลากเอียงไปด้านขวา ความยาวเราลากเอียงไปด้านซ้ายด้วยสามเหลี่ยม 30 องศา ความกว้าง ตัดกับเส้นความสูงเรากำหนดจุดไว้ แล้วก็ความยาวตัดเส้นความสูงเราก็กำหนดจุดไว้ หลังจากนั้นเราใช้สามเหลี่ยม ลาก ความยาวตรงจุดตัดขึ้นไปด้านบน เพื่อไปตัดกันกับ ความกว้างของจุดตัด ทีนี้เรามาดูลักษณะของเส้นความสูงนะครับ นี่คือความสูง ความกว้างก็จะเป็นเส้นขวามือ ความขวามือนะครับ ไปด้านขวามือ ความสูง ความยาวจะไปด้านซ้ายมือจะขนานกันตลอด ความกว้างก็จะขนานกันตลอดนะครับ ความยาวสูงก็คือ จะขวาง ขนานกันตลอด นี่คือลักษณะของรูปทรง ของสามมิติแต่ละเส้นหลังจากนั้นเราก็ลงเส้นจริงหรือเส้นหนักให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรักงานช่าง Channel สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ